นิยายเรื่องจะหนีไปไหน เป็นโปรเจกต์สองเล่มจบของ Hongsamut ที่บอกเลยว่าแซ่บซี้ดถึงใจ แค่ชื่อเรื่องก็บอกถึงความคลั่งรักของพระเอกได้เป็นอย่างดี คลั่งระดับไหนนะเหรอ ขอบอกเลยว่าคูณสิบไปเลย เป็นเรื่องราวของซ่งหลวนที่อ่านนิยายอยู่ดีๆ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ทะลุมิติ เข้าไปอยู่ในเรื่องที่อ่านซะงั้น แต่ข้ามมิติทั้งที แทนที่จะได้สิงร่างนางเอกของเรื่องตามสูตร กลับต้องไปอยู่ในร่างของภรรยาพระเอกที่นักเขียนกำหนดให้ตายด้วยน้ำมือสามีและลูก ส่วนพระเอกของเรื่อง เจ้าหนานยู่ มีนิสัยจิตนิดๆ ชื่นชอบการครอบครองและควบคุม เนื่องจากมีปมชีวิตในวัยเด็กที่แสนรันทด ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ในวันที่เขามีอำนาจล้นฟ้า ก็ถึงเวลาที่จะสะสางบัญชีแค้น และคนที่อยู่ในรายชื่ออันดับต้นๆ ก็คือภรรยาตัวดีของเขานั่นเอง ด้วยความที่รู้โครงเรื่องหลักทั้งหมดแล้ว และไม่อยากตาย ซ่งหลวนเลยต้องงัดสารพัดกลยุทธ์การเอาตัวรอดขึ้นมาใช้ งานนี้ไม่ว่ายังไงก็ต้องรอด เมื่อคนหนึ่งอยากฆ่า ส่วนอีกคนอยากรอด ความรักแบบคลั่งๆ และฟินจิกหมอนจึงเกิดขึ้น เป็นอีกเรื่องที่ไม่ควรพลาดค่ะ ตอนที่หนึ่ง ซ่งหลวน เอนตัวนอนบนเตียง จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ถึงแม้จะผ่านมาแล้วทั้งวัน แต่หญิงสาวก็ยังรู้สึกสับสนกระวนกระวาย ก่อนหน้านี้วันหนึ่ง นางอดหลับอดนอน เพื่อที่จะอ่านหนังสือเรื่อง ขุนนางทางอำนาจ ให้จบมันเป็นหนังสือเปิดออนไลน์อยู่ในเว็บไซต์แห่งหนึ่ง ซ่งหลวนอ่านนิยายมากกว่าสองล้านคำอย่างเพลิดเพลิน อ่านไปกว่าครึ่งเล่ม กระทั่งเปลือกตาบนฝืนลืมต่อไม่ไหว ก็ผล็อยหลับไป ทว่าหลังจากตื่นขึ้นมา นางกลับพบว่าตนเอง เดินทางข้ามมิติ เข้าไปอยู่ในหนังสือเล่มนั้นเสียแล้ว ซ้ำยังเป็นภรรยาของพระเอกเสียด้วย ภรรยาพระเอกที่ว่ามีบทบาทในหนังสือเล่มนั้นไม่มากนัก เห็นแค่ไม่กี่บท จุดจบของนางน่าอนาถทีเดียว เพราะนางจะถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต คนที่จุดไฟเผาก็คือสามีของนางเอง และคนที่ลั่นทานประตูก็คือบุตรชายของนางนั่นเอง ซ่งหลวนคิดมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกหดหู่ใจ ฮูหยินน้อย เช้าแล้วเจ้าค่ะ สาวใช้กล่าวเสียงเบา เอาแต่ก้มหน้าเหมือนคุยกับใครสักคนที่น่าหวาดหวั่น ซ่งหลวนเห็นเข้าก็ถอนหายใจ ตอบไปว่า ทุกคนออกไปก่อน ไม่ต้องคอยมาปฏิบัติข้า สาวใช้สองคนก้มตัว รีบถอยออกจากห้อง ราวกับว่าพวกนางได้รับการนิรโทษกรรม ซ่งหลวนรู้ดีว่าเหตุใดคนเหล่านั้นถึงได้กลัวตน จะว่าไปแล้วเรื่องที่ภรรยาของพระเอกในหนังสือต้องตายแบบน่าอนาถ ก็นับว่าสมน้ำสมเนื้อ บิดาของภรรยาพระเอกเป็นขุนนางขั้นสี่ ล่ำลือว่าเป็นคนโปรดของฮ่องเต้ ถึงแม้จะมีมารดาเป็นเพียงอนุ แต่ภรรยาพระเอกก็ถูกเลี้ยงดูมาอย่างตามอกตามใจ นางได้นิสัยแย่ๆมาจากมารดาไม่น้อย จึงโหดร้ายกับบ่าวรับใช้ทุกคน เลือกคบแต่คนที่มีฐานะซ้ำยังใช้ฐานะของตนเหยียบย่ำรังแกคนที่ต่ำสักกว่า เรียกว่าเป็นสตรีที่ร้ายกาจมากคนหนึ่งเลยทีเดียว ทว่านางเป็นคนที่มีรูปโฉมโนมพรรณที่งดงามอย่างหาที่ติไม่ได้ ผิวขาวนวล รูปร่างสมส่วน นางจึงฝันที่จะตกแต่งเข้าไปในตระกูลขุนนางระดับสูง ส่วนพระเอกของเรื่อง เดิมเขาเพิ่งจะสอบรับราชการเป็นขุนนางในวังหลวง หลังจากที่เขาเข้ามาเยี่ยมเยียนจวนตระกูลซ่ง เจ้าของร่างเดิมที่นางสิงอยู่ก็ถูกน้องสาวเล่นงานเข้าพอดี คนทั้งสองถูกวางยาและจัดฉากให้นอนอยู่บนเตียงเดียวกัน เรื่องอื้อฉาวทำนองนี้ไม่ว่าใครโดนก็มักทำลายชื่อเสียงของวงตระกูล มีหนทางเดียวก็คือทั้งคู่ต้องแต่งงานกัน พระเอกชื่อเจ้าหนานยู่ไม่เพียงเป็นลูกนอกสมรสของตระกูลเจ้า เขายังไม่เป็นที่ชื่นชอบของบิดาและผู้เป็นย่า ชีวิตความเป็นอยู่จึงไม่นับว่าดี ปราศจากอำนาจ และยังถูกบรรดาญาติพี่น้องกดขี่ข่มเหง ทว่าเขาก็ยังได้ชื่อว่าเป็นชายหนุ่มรูปงามดังหยกสลัก มีอุปนิสัยสุภาพอ่อนโยนยิ่งบัณฑิต ก่อนแต่งงานเจ้าของร่างเดิมที่นางอาศัยอยู่ ถูกพี่สาวน้องสาวที่นางเคยข่มเหงรังแกหัวเราะเยาะ นางไม่พอใจกับการแต่งงานครั้งนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นจึงยิ่งไม่สบอารมณ์เข้าไปใหญ่ หลังจากแต่งงานมานางจึงทำตัวร้ายกาจกับคนตระกูลเจ้าอย่างหนัก ด่าทอบ่าวรับใช้ทุกคน แม้แต่สามีก็ไม่เคยให้เกียรติ ทว่าไม่นานนางก็ตั้งครรภ์ แน่นอนในสายตาของสตรีเช่นนาง ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเงิน ลูกยิ่งไม่ต้องพูดถึง นางไม่ชอบลูกของตนเอง เวลาที่เจ้าหนานยุออกไปทำธุระข้างนอก หากนางอารมณ์ไม่ดีก็จะด่าลามไปถึงเด็กน้อย ไม่พอยังทุบตีเขาอีกด้วย หลังจากมีลูกนางยังคงแต่งตัวสวย คบหาแต่คนมีฐานะ เรื่องนี้เจ้าหนานยู่ไม่เคยก้าวมาล่วงหรือถามไถ่ ยิ่งทำให้นางทำตามอำเภอใจมากขึ้น คิดถึงตรงนี้ คิ้วทั้งสองข้างของซ่งหลวน พันขมวดงุ่น รนหาที่ตาย ซ่งหลวนเข้าใจคำนี้แล้วจริงๆ นางก้าวลงจากเตียง ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว จึงเดินออกมาล้างหน้าบ้วนปากนอกห้อง ซ่งหลวนเอาแต่นั่งหน้าคันช่องทองสำริดอย่างใจลอย ลูกรักเจ้าของร่างเดิมในหนังสือกับตัวตนนางจริงๆ ในโลกก่อน เหมือนกันจนแยกไม่ออก ตอนที่อ่านนิยายหนแรก นางรู้สึกสมน้ำหน้าในชะตากรรมของภรรยาพระเอก แต่ตอนนี้กลับยิ้มไม่ออก หากพูดถึงเจ้าหนานยู่ ถึงแม้วันนี้เขาจะเป็นแค่ขุนนางตัวเล็กๆ ที่ไร้ชื่อเสียง ไม่ได้รับความเอ็นดูจากเบื้องบน เป็นแค่สายลมพัดผ่าน อันแผ่วเบาสำหรับผู้อื่น แต่ใครเล่าจะรู้ว่าท่าทางที่สุภาพเรียบร้อยของเขา กลับแฝงไปด้วยความโหดเหี้ยมร้ายลึก รอยยิ้มเขาซ่อนคมดาบ จิตใจเต็มไปด้วยแรงอาฆาต เขาจะค่อยๆสังหารศัตรูไปทีละคน ทีละคน พร้อมกับรอยยิ้มอันแสนอบอุ่น คนที่เคยกลั่นแกล้งเขา มีจุดจบที่ไม่ดีสักคน ส่วนพวกที่เคยดูแคลน เคยรังแกครอบครัวเขา ตั้งแต่ตอนที่เขายังเล็ก เขาก็ไม่ปล่อยไว้ เจ้าหนานยู่เป็นคนที่มีความแค้นสุมแน่นอยู่เต็มอก เขาลงมือสังหารเข่นฆ่าศัตรูด้วยสองมือของตน เห็นกองเลือดผ่านสายตามาอย่างโชกโชน คนแบบนี้ไม่มีวันทรยศต่อปณิธานตนเองแน่ ภรรยาที่สวมเขาให้เขาผู้นี้คงต้องไม่ตายดี สาวใช้เริ่มจัดโต๊ะอาหาร ทรงหลวนมองไปยังที่อาหาร แต่ละจานที่มีผัดผัก คอหมูย่าง แกงตุ๋นเนื้อวัวซีหู ที่แค่เห็นก็ทำให้น้ำลายไหล นางรีบกลืนน้ำลายลงคออย่างรวดเร็ว รู้สึกหิวขึ้นมาทันที ทรงหลวนนั่งบนเก้าอี้ หยิบตะเกียบขึ้นคีบหน่อไม้ของโปรดเข้าปากชิม พอรสชาติถูกใจนางก็กินเข้าไปอีกสองคำโดยไม่รู้ตัว สาวใช้ที่ยืนอยู่ข้างๆ เอ่ยขึ้นอย่างกล้าๆกลัวๆว่า หูหยินน้อยเจ้าคะ คุณชายน้อยร่างกายไม่แข็งแรง อดอาหารไปมื้อนึงแล้ว เกรงว่าคงทนหิวไม่ได้อีก ทรงหลวนอึ้งไปชั่วขณะ อะไรนะ สาวใช้เห็นสีหน้านางจึงรีบอธิบาย หูหยินน้อยลืมแล้วหรือเจ้าคะ เมื่อวานท่านทำโทษไม่ให้คุณชายน้อยกินอาหาร เมื่อคืนไม่ได้กินไปแล้วมื้อหนึ่ง เช้านี้เกรงว่า สาวใช้คงกลัวว่านางจะไม่ตอบตกลง จึงรีบพูดแทรกขึ้นมาอีก หากคุณชายรองกลับมาและรู้เรื่องเข้า คงโกรธเป็นแน่ เจ้าหนานยู่รักเด็กคนนี้มากทีเดียว แต่ซ่งหลวนไม่รู้เรื่องนี้จริงๆ ไม่ต้องคิดก็ดูว่าเจ้าของร่างเดิมก่อเรื่องไว้ แม้แต่เด็กที่เป็นลูกของตนเองแท้ๆ ก็ยังไม่ละเว้นเลยนะนี่ เจ้าของร่างเดิมตั้งครรภ์กับเจ้าหนานยู่ แล้วคลอดเด็กคนนี้ออกมา เด็กชื่อเจ้าสือ ปีนี้อายุสี่ขวบพอดี ส่วนมากเจ้าสือจะอาศัยอยู่ที่เรือนใหญ่กับบิดา แต่หากวันไหนเจ้าหนานยู่ออกไปทำธุระ พวกบ่าวก็จะรับเด็กน้อยมาอยู่ที่เรือนหลังเล็กกับมารดา ทรงหลวนรู้สึกหมดอารมณ์จะกินต่อ นางวางตะเกียบลง แล้วหันไปสั่งสาวใช้ ช่วยไปอุ้มลูกมาให้ข้าหน่อย สาวใช้ตะลึงงันและรีบตอบรับด้วยกลัวว่าเจ้านายจะเปลี่ยนใจ เจ้าค่ะ เจ้าหนานยู่ถูกส่งให้ไปทำงานต่างถิ่นเดือนกว่า พอลองนับดูก็คงใกล้กลับมาแล้วสินะ แต่คิดว่าจะได้เจอพระเอกของเรื่อง นางก็เริ่มใจสั่น อีกหน่อยเขาจะเป็นขุนนางชั้นสูง จะเข่นฆ่าทุกคน ส่วนนางที่เพิ่งอาศัยในร่างของภรรยาเขา คิดเปลี่ยนใจมาทำดีกับเขาตอนนี้ทันไหมหนอ อย่าเพิ่งคิดเลยว่าจะมีโอกาสทำดีด้วยหรือไม่ อย่างน้อยก็อย่าทำอะไรให้เขาขุ่นเคืองใจอีกเป็นพอ ไม่นานสาวใช้ก็จูงมือเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา พอเห็นเด็กนางก็รู้สึกราวกับตนเอง ถูกผลักเข้าไปในฤดูใบไม้ผลิที่อากาศเย็นสบาย เด็กน้อยสวมชุดสีแดงบางเบา เท้าทั้งสองข้าง สวมรองเท้าสีแดงเข้ากับเสื้อ ผิวขาวดั่งหิมะ ดวงตาดำกลับดูลึกล้ำ ราวกับเหยี่ยว พอเข้ามาเผชิญหน้ากับนาง เด็กน้อยกลับวางท่าเย็นชา แล้วรีบดึงมือออกจากมือของสาวใช้ เจ้าสือค่อยๆก้มหน้าทำความเคารพนาง คารวะท่านแม่ขอรับ เจ้าสือมีหน้าตาเหมือนบิดามารดาไม่มีส่วนใดขาดตกบกพร่องเขาเป็นเด็กที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักน่าชังที่สุดเท่าที่นางเคยเจอมาอาจเป็นเพราะว่าเขายังเด็กทำให้มีเนื้อที่แก้มยุ่ยๆสองข้างจึงยิ่งทำให้น่ารักเข้าไปอีกเขามีร่างกายค่อนข้างผอมดูไปแล้วไม่ค่อยสมบูรณ์เท่ากับเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันสักเท่าไหร่นี่ยิ่งทำให้นางอยากผูกเข้ากอดเด็กน้อยด้วยความเอ็นดูแต่เกรงว่าถ้าทำแบบนั้นเด็กก็คงตกใจเป็นแน่นางพยายามโปรยยิ้มอ่อนโยนแล้วเอ่ยขึ้น หิวหรือยังอยากกินข้าวด้วยกันไหม เจ้าสือนิ่งอึ้งไปมุมปากแข็งเกร็งขมวดคิ้วเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรจริงจังสักพักก็ตอบว่า ขอรับ ทรงหลวนเป็นสาวโสดที่ยังไม่เคยแต่งงานมีลูกเลยไม่รู้ว่าต้องเลี้ยงเด็กหรือทำตัวเข้ากับเด็กอย่างไรแต่ก็นั่นแหละสงสัยคงต้องพยายามมากหน่อยนางหยิบตะเกียบขึ้นแล้วคีบเนื้อวัวตุ๋นให้เด็กน้อย เอาอันนี้อร่อยนะ หลังจากนั้นก็มองเด็กน้อยด้วยสายตาเปล่งประกายแวววาวเจ้าสือรู้สึกแปลกใจว่าทำไมวันนี้มารดาดูผิดปกติเขาพยักหน้าตอบ ขอบคุณขอรับท่านแม่ สองแม่ลูกตั้งหน้าตั้งตากินข้าวกันเงียบๆหลังจากที่ซ่งหลวน กินอิ่มก็แอบมองเด็กน้อยพบว่าเนื้อตุ๋นที่นางคีบให้ยังอยู่ในชามไม่ขยับซ่งหลวนรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาในใจดูไปแล้วความสัมพันธ์ของแม่ลูกคู่นี้สงสัยคงจะแย่ยิ่งกว่าที่นางคิดไว้มากหลังจากที่กินจนอิ่มสาวใช้ก็ทยอยเก็บของออกจากโต๊ะเด็กสี่ขวบอย่างเจ้าสือยังนั่งปั้นหน้าจริงจังเหมือนเดิมคำชวนคุยแม้แต่คำเดียวก็ไม่หลุดออกจากปากทรงหลวนได้แต่ถอนหายใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ในใจนางเอื้อมมือไปจับมือเขาไว้ท่าทางของนางยังคงให้เด็กน้อยตกใจเด็กน้อยรีบขยับตัวเอนไปด้านหลังจนเกือบล้มแต่ดีที่ซ่งหลวนมือไวคว้าตัวไว้ได้ทันนางกอดเขาเอาไว้แนบอกแล้วค่อยๆลูบหลังพลางปลอบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว เจ้าเสือขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างแปลกใจก่อนหน้านี้เขาคิดว่าตนเองคงจะเกลียดกลิ่นเครื่องแป้งบนตัวท่านแม่จนทนไม่ไหวแต่พอเอาเข้าจริงกลับพบว่าแท้จริงแล้วตัวท่านแม่หอมอุ่นซ้ำยังทำให้รู้สึกสบายใจทรงหลวนที่ไม่ได้รับการตอบสนองจัดการพลิกตัวเด็กน้อยเพื่อสำรวจพบว่ามือเท้าและเนื้อตัวของเด็กมีบาดแผลรอยช้ำพวกนี้ต้องเป็นผลงานมารดาของเขาเป็นแน่นางคิดไม่ถึงจริงๆว่าเด็กน้อยที่น่ารักขนาดนี้ควรเป็นแม่ทำใจลงไม้ลงมือกับเขาได้อย่างไรซ้ำยังให้อดข้าวน่าจะเป็นคนที่มีปัญหาทางสมองแล้วล่ะ นางกำลังพูดอะไรบางอย่างแต่จังหวะนั้นสาวใช้ก็เข้ามารายงานว่า ฮูหยินน้อยอาจารย์ของคุณชายน้อยมาถึงแล้วเจ้าค่ะท่านบอกว่าถึงเวลาฝึกคัดลายมือแล้ว เจ้าเสือที่เพิ่งรู้ตัวรีบถอยห่างออกจากอ้อมกอดนาง ท่านแม่ ลูกขอตัวไปหาท่านอาก่อนนะขอรับ ท่านอาคืออาจารย์ของเด็กน้อยงั้นหรือ ทรงหลวนไม่อาจรั้งตัวเด็กน้อยไว้ได้นายจึงเอานิ้วจิ้มแก้มเขาเบาๆอย่างเอ็นดู ไปเถิด หน้าขาวนวลของเจ้าสือค่อยๆเปล่งสีแดงอมชมพู เขารีบวิ่งออกจากเรือนหลังเล็กอย่างเขินอาย บุรุษคนหนึ่งยืนรออยู่ด้านนอก พอเห็นเจ้าสือก็สวมกอดพร้อมอุ้มขึ้นแล้วลูบศีรษะ ถามด้วยความเอ็นดู วันนี้ท่านแม่ตีเจ้าหรือเปล่า เจ้าสือเอียงแก้มซบอยู่บนไหล่ท่านอาแล้วส่ายหน้า ไม่ขอรับ เขามีสีหน้าเหมือนกับเด็กเล็กทั่วไป ไม่ปั้นหน้าเย็นชาเหมือนเมื่อครู่ และกล่าวด้วยน้ำเสียงอ้อน ท่านอา ข้ารู้สึกว่าวันนี้ท่านแม่ไม่เหมือนทุกวัน ท่านดูไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยขอรับ ท่านแม่ยิ้มให้เขา ตักอาหารให้ สามยังกอดเขาด้วย ชายหนุ่มคนนั้นกล่าวเสียงแข็ง สงสัยคงคิดทำเรื่องชั่วอยู่เป็นแน่ เจ้าสือที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกผิดหวังขึ้นมา เด็กน้อยหลับตาลง มือทั้งสองข้างกอดรอบคอท่านอาเอาไว้แน่นขึ้น ข้าคิดถึงท่านพ่อจังเลยท่านอา คืนนี้เขาก็กลับมาแล้ว เจ้าเฉารู้ดีว่าเจ้าสือคงคิดถึงบิดาไม่มากก็น้อย ทางด้านซ่งหลวนกำลังพักผ่อนอยู่ ก็นึกถึงชายผู้นี้เช่นกัน เดิมทีหลังจากอิ่มแล้วนางก็เอนกายลงนอนเล่นเพื่อพักผ่อน แต่ทันใดนั้นนางก็ลุกพรวดขึ้นนั่ง เหมือนเพิ่งนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จนต้องอุทาน ตายตายแล้ว จบกัน นางเพิ่งจะนึกขึ้นได้ ภรรยาพระเอกไม่ได้โดนแค่ไฟคลอกตายนี่นา หลังจากที่แต่งงานไปแล้ว เจ้าหนานยู่เริ่มลงมือวางยาพิษในอาหาร เพื่อให้นางค่อยๆป่วยตายอีกด้วย นับไปนับมา ร่างที่นางสิงอยู่ตอนนี้ น่าจะโดนวางยามาสองปีแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจะช่วยชีวิตตนเองทันอยู่หรือเปล่า อันที่จริงซ่งหลวนจำเรื่องราวในหนังสือได้ไม่มากเท่าใด ถึงจะอ่านไปแล้วกว่าครึ่งเล่ม แต่นางกลับจำพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นไม่ได้เลย แม้จะไม่มีคำอธิบายมากมาย เกี่ยวกับเจ้าของร่างเดิมในหนังสือ แต่ก็ได้อธิบายถึงนิสัยของสตรีผู้นี้อย่างครบถ้วนคือ ชั่วร้าย ชอบใช้ความรุนแรง และก็เสเพลจำได้ว่าอีกหนึ่งปีหลังจากนี้ ร่างกายของภรรยาพระเอกจะเริ่มอ่อนแอลง คิดไปแล้วก็คงเป็นผลพวงของยาพิษ ที่พระเอกเป็นคนแอบใส่ให้กินเป็นประจำ หลังจากที่ภรรยาป่วย นอนเป็นผักอยู่บนเตียงหลายปี พระเอกที่ได้เลื่อนขั้นเป็นขุนนางใหญ่ และกุมอำนาจสำคัญของราชสำนัก ก็เริ่มเอาคืน เขาค่อยๆสังหารคนที่เคยดูถูก เอารัดเอาเปรียบเขาทีละคน เมื่อคิดถึงผลที่เกิดขึ้นกับทุกคนแล้ว เรื่องที่ภรรยาพระเอกต้องตายในกองเพลิง นับเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย ทรงหลวนได้ยินสาวใช้ พูดกันก่อนหน้านี้ว่าเจ้าของร่างเดิมหมดสติ เมื่อฟื้นขึ้นมาก็พบว่านางได้กลายเป็นเจ้าของร่างนี้ไปเสียแล้ว นางเอนกายลงบนพนักพิงอันอ่อนนุ่ม แสงแดดยามเที่ยงวันสาดส่องลงมากระทบแก้มของนาง ผิวของนางขาวมาก จนคล้ายโปร่งแสง ดวงตากลมโต มีขนตายาวงอนกระพือไหว ริมฝีปากสีแดงระเรื่อ นางดูบอบบาง และช่างงดงามเสียจริงๆ ทรงหลวนมีรูปร่างดีมาก เอวเล็กบาง ขาเรียวยาว หน้าอกอวบอิ่ม นางสวมชุดกระโปรงสีแดงจับจีบ ที่เอวทำให้ยิ่งดูสูงโปร่ง ในตาของนางพลิ้วไหวราวกับคลื่นดูเย้ายวนและดึงดูด ช่างงดงามดังภาพวาด จนทำให้คนลุ่มหลง เพียงแต่พระเอกไม่ได้ประทับใจกับความงามนี้ และสุดท้ายพอบอกว่าจะฆ่า เขาก็ฆ่านางจริงๆ หลังจากคุณคิดมาตลอดทั้งบ่าย ก็ยังคิดไม่ออกว่าควรจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร สุดท้ายนางจึงค่อยๆหลับตาลง ใต้แสงอาทิตย์อบอุ่นที่ส่องมาถึงตัว ผล็อยหลับไปภายใต้ความเงียบสงบ นางกำลังฝันร้าย ในฝันมีชายหนุ่มสวมชุดดำคนหนึ่ง บรรยากาศรอบตัวเขาเย็นยะเยือก น่าหวาดหวั่น สายตาของเขาคมกริบ เหมือนมีดที่พร้อมฆ่านางอยู่ตลอดเวลา เขากำลังยกมือที่ถือกริชขึ้น ก้าวเข้ามาใกล้นาง ชายคนนั้นยกยิ้มอย่างโหดเหี้ยม แล้วจ้วงปลายกริชเข้ามายังหัวใจของนาง นางรับรู้ถึงความเจ็บปวด ที่แผ่ซ่านไปทางร่างกาย เจ็บจนหน้าซีดขาว จุกจนพูดไม่ออก กระทั่งตื่นจากความฝัน ทรงหลวนพบว่าใกล้พลบค่ำแล้ว ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยเหงื่อ นางกุมหน้าอกซ้ายของตนเอง กลับรู้สึกเจ็บปวดอยู่ลึกๆ จำได้แล้วที่นางเพิ่งฝันไปเมื่อครู่ เป็นฉากหนึ่งในหนังสือ ขุนนางทางอำนาจ ซึ่งได้บรรยายฉากที่เกิดขึ้นกับเจ้าของร่างเดิมก่อนที่นางจะตาย แล้วคนที่สวมชุดดำนั้นก็คือพระเอกของเรื่อง น่ากลัวจริงๆ นางไม่เคยพูดดีกับเขาเลยสักครั้ง ทุกครั้งที่มีปัญหา นางได้แต่ตอกย้ำซ้ำเติม ทุกคำที่ออกมาจากปากของนาง มีแต่คำด่าทอ ดูถูกเหยียดหยาม คำบางคำก็เป็นคำที่ไม่ควรพูดออกมาเลยจริงๆ เช่น ท่านมันก็แค่เศษเนื้อที่นางคณิกาคนหนึ่งทำตกหล่น คนที่เกิดมาเพื่อให้คนอื่นระบายอารมณ์อย่างท่าน ยังกล้ามาต่อปากต่อคำกับข้าอีกหรือ ไม่ผิดหรอก มารดาของพระเอกเป็นคนต่ำต้อย แม้แต่ประตูบ้านตระกูลเจ้าก็ยังไม่ได้แตะจนกระทั่งเสียชีวิต เป็นเพราะชาติกำเนิดพระเอกทำให้เขามีปมด้อย เขาถูกทุกคนดูถูกเหยียดหยาม เหมือนไม่ใช่คน ทุกคำที่ได้รับก็มีแต่ทิ่มแทงให้ตายทั้งเป็น แบบนี้ใครจะเป็นคนฆ่าใครก่อนละ หลังจากที่ภรรยาพระเอกโดนแทง นางก็โดนเผาซ้ำจนตาย ทรงหลวงตัดสินใจแล้ว นางจะไม่ลนหาที่ตายอย่างแน่นอน คำที่ไม่ควรพูด นางก็จะไม่พูด รวมถึงเรื่องหวานเสน่ห์กับพวกผู้ชาย แค่คิดก็ยังไม่กล้าเลย นางจะไม่มีวันสวมเขาให้สามีแน่นอน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ สุดท้ายที่พระเอกตัดสินใจ จุดไฟเผาภรรยานั้น เพราะคิดว่าเจ้าของร่างเดิมสกปรก ในฐานะที่เขาเป็นพระเอกของหนังสือเรื่อง ขุนนางทางอำนาจ หากกล่าวถึงเรื่องสตรีแล้ว เจ้าหนานยู่ มีนิสัยชอบครอบครอง และแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างรุนแรง อีกทั้งยังเป็นคนรักสะอาดอย่างยิ่ง สิ่งของหรือสตรีที่เป็นของเขา ต้องห้ามแปดเปื้อนอย่างเด็ดขาด ไม่รู้ว่าเจ้าของร่างเดิม เคยเกี่ยวข้องกับผู้ชายมาแล้วกี่คน เพียงแค่พระเอกมองก็รู้สึกสกปรก จะทำให้สะอาดได้ก็ต่อเมื่อเผาเถ้าถ่าน และปล่อยให้ปลิวไปตามลมเท่านั้น ระหว่างที่นางกำลังทบทวนเรื่องต่างๆ สาวใช้คนหนึ่งก็เดินเข้ามา ฮูหยินน้อย ตั้งโต๊ะได้หรือยังเจ้าคะ ใบหน้าซ่งหลวนดูซีดเซียว ลืมไปเลยว่าถึงเวลากินข้าวแล้ว นางรู้สึกหิวจริงจัง ตั้งโต๊ะได้เลย ก่อนจะถามต่อ คุณชายรองบอกหรือไม่ ว่าเมื่อไหร่จะกลับ นางต้องเตรียมตัวตั้งรับพระเอกสักหน่อย สาวใช้ตกใจ ก็ตอบออกมาว่า บ่าวไม่ทราบเวลาแน่นอนเจ้าค่ะ คงกลัวว่าจะถูกนางโมโหใส่ จึงรีบเอ่ยเสริม แต่ได้ยินแม่บ้านใหญ่บอกว่า น่าจะกลับเข้าเมืองหลวงคืนนี้ ปวดหัว ปวดหัวจริงๆ สงสัยคงต้องทำตัวให้ดีหน่อย ไม่อย่างนั้นนางก็คงรักษาชีวิตเองของตนเองไว้ไม่ได้แน่ เข้าใจแล้ว ทรงหลวดตัดสินใจที่จะทำลายกำแพงทีละคน คนตัวโตนั้นคงหลอกไม่ง่าย แต่เจ้าสือวัยสี่ขวบ น่าจะพอโน้มน้าวได้ นางรีบเอ่ยขึ้น เจ้าช่วยไปเรียกคุณชายน้อยมากินข้าวกับข้าด้วย เจ้าค่ะ เออ ช่างเถิด ข้าไปเองดีกว่า ถ้านางไปด้วยตนเองก็อาจจะทำให้สนิทกันมากขึ้น เรือนของเจ้าหนานยู่กับเรือนหลังเล็กไม่ห่างกันมาก เดินตามทางเล็กออกมาเพียงไม่กี่ก้าว ก็เจอกับประตู เดินพ้นประตูข้างหน้านั้นก็คือเรือนหลังใหญ่ เจ้าสือที่อายุสี่ขวบกำลังนั่งคัดตัวอักษรอยู่ในห้องหนังสือ ท่านอาของเขากลับไปนานแล้ว แต่เด็กน้อยยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ ถือพู่กันบรรจงคัดอย่างตั้งใจ เขียนออกมาไม่สวยสักเท่าไหร่ แต่ก็นับว่าไม่เลว เพราะทุกเส้นทุกขีด เขียนออกมาได้อย่างชัดเจน ถึงแม้บิดาจะรักเขา แต่ก็ยังคงเข้มงวด เพราะตั้งความหวังกับเขาไว้สูง เขาต้องฝึกอ่านหนังสือ และคัดตัวอักษรทุกวัน เจ้าสือจึงไม่มีเพื่อนเล่นในจวน พวกญาติๆที่อยู่วัยเดียวกัน ก็ไม่ค่อยอยากเล่นกับเขา แม้แต่มารดาก็ไม่ชอบเขา ตั้งแต่จำความได้ ไม่โดนตีก็ถูกดุด่า แต่เจ้าสือไม่เคยขัดขืน เดิมทีเขายังมีความคาดหวังต่อมารดา ทว่าต่อมาหัวใจของเขาก็ค่อยๆชินชา ทรงหลวนเปิดประตูอย่างแผ่วเบา กลิ่นหอมของน้ำหมึกโชยเข้ามาทางจมูก ทำให้ผู้คนรู้สึกผ่อนคลาย นางลดเสียงฝีเท้าลง เดินเข้าไปในห้องทีละก้าว ซือเก๋อยังฝึกคัดลายมืออยู่อีกหรือ พู่กันในมือเจ้าสือสั่นไหวขึ้นมาทันใด หมึกดำบนพู่กันทำให้กระดาษขาวที่อยู่ตรงหน้าเปื้อนไปเล็กน้อย สีหน้าของเขาแปรเปลี่ยน ก่อนจะขานรับ ขอรับท่านแม่ ทรงหลวนรีบปั้นหน้าและเดินเข้าไปใกล้เด็กน้อย ก้มดูตัวหนังสือที่เขาเพิ่งคัด ซือเก๋อเขียนได้ไม่เลวเลยนี่ สติของเด็กน้อยกำลังล่องลอย มือทั้งสองข้างกำเข้าหากันแน่น นี่เป็นครั้งแรกที่ท่านแม่ชมเขา เมื่อก่อนไม่เคยด้วยซ้ำ จู่ๆก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมาในใจ ใจของเขาเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ พลอยรู้สึกหวานปนขม ทรงหลวนจ้องมองเขาตาไม่กระพริบ สีหน้าของนางดูอ่อนโยน ไม่นานใบหน้าของเด็กน้อยก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นแดงระเรื่อ หลังจากที่ถูกเฝ้าดูอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ถามขึ้น ท่านแม่มีธุระอะไรหรือขอรับ ยิ่งพินิจมองทรงหลวนก็ยิ่งเอ็นดูหน้าขาวๆเหมือนก้อนแป้ง แบบนี้ช่างน่ารักเหลือเกินนางเอื้อมมือไปกอดและอุ้มเด็กน้อยขึ้นมา ถึงเวลาอาหารแล้วเราไปกินข้าวกัน เจ้าเสือเริ่มทำตัวไม่ถูกแม้แต่มือก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปวางไว้ตรงไหนไม่กล้าจับเสื้อของนางและยิ่งไม่กล้ากอดตอบแต่กลับรู้สึกว่าเนื้อตัวท่านแม่หอมและนุ่มนิ่มไปทั้งตัวการถูกมารดาอุ้มความรู้สึกมันเป็นเช่นนี้นี่เองแต่เขาก็ยังไม่เคยลืมคำที่ท่านอากล่าวไว้เมื่อตอนกลางวันเจ้าสือดิ้นรน ท่านแม่ข้าเดินเองได้ขอรับ ทรงหลวนทนไม่ได้ที่จะปล่อยก้อนแป้งต้มเล็กๆนี้ไปนางรีบแย้มยิ้มและลูบศีรษะเขาอย่างรักใคร่ตอบกลับไปว่า อย่าดื้อสิกอดคอแม่ไว้เป็นเด็กก็ต้องเชื่อฟังคำพูดผู้ใหญ่เข้าใจไหม เด็กน้อยที่ถูกอุ้มเอาไว้ในอกได้แต่ทำตามที่นางบอกนิ้วมือน้อยๆทั้งห้ากางแล้วหุบหุบแล้วก็กางแต่ในที่สุดเขาก็ไม่อาจต้านทานความปรารถนาในใจตนเองได้จึงจับสาบเสื้อของนางอย่างระมัดระวังถึงแม้สีหน้าของเขายังคงดูเย็นชาแต่หูทั้งสองข้างเปลี่ยนเป็นสีชมพูไปแล้วเรียบร้อยทรงหลวนพาเด็กน้อยกลับไปที่เรือนไฮซุยของนางกลัวว่าเจ้าสือจะหนาวดังนั้นจึงหาเสื้อคลุมให้เขาสวมเป็นพิเศษปอกคอเสื้อบุด้วยขนสุนัขจิ้งจอกที่ทั้งนุ่มและอบอุ่นใบหน้าส่วนใหญ่ของเด็กน้อยถูกปิดด้วยปกเสื้อเผยให้เห็นเพียงดวงตาสีเข้มคู่หนึ่งทั้งสว่างไสวและสดใสเจ้าสือรู้สึกเหมือนตนอยู่ในความฝันวันนี้ท่านแม่ดีกับเขาผิดปกติเมื่อก่อนดวงตาของนางเต็มไปด้วยความเกลียดชังแต่วันนี้ต่างออกไปดูเหมือนนางจะชื่นชอบเขาจริงๆถึงแม้นี่จะเป็นความฝันแต่แค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วสองแม่ลูกนั่งกินข้าวด้วยกันบนโต๊ะอาหารทรงหลวนที่ไม่รู้ว่าเด็กน้อยชอบกินอะไรบ้างคราวนี้นางจึงไม่รีบร้อนคีบอาหารให้เขานางเอ่ยถามขึ้น จริงสิซือเก๋อชอบกินอะไรหรือพรุ่งนี้แม่จะให้คนทำเอาไว้ให้เจ้าสือยังคงหวาดระแวงมากพยายามตีสีหน้าเรียบเฉยเขาก้มหน้าลงแล้วตอบกลับ กินอะไรก็ได้ขอรับ ทรงหลวนเห็นว่าเขายังตั้งป้อมอย่างแน่นหนานางจึงไม่ได้บังคับให้เขาตอบนางคลี่ยิ้มอย่างนุ่มนวล งั้นก็ได้ ความจริงแล้วนางอยากจะบอกเจ้าสือว่าพรุ่งนี้นางจะลงมือทำขนมให้เขากินด้วยตนเองแต่นี่ก็เพิ่งวันที่สองที่มาสิงร่างนี้ถ้ามีคนจับได้ว่านางนิสัยเปลี่ยนไปก็คงไม่ดีแน่กลางดึกซ่งหลวนที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จสวมชุดสีขาวทิ้งเรือนผมยาวทำสลวยเอาไว้ด้านหลังใบหน้าเกลี้ยงเกลาของนางแหงนมองท้องฟ้านางดูงามสง่าน้อยลงแต่กลับบอบบางประณีตมากขึ้นในห้องนอนเล็กเจ้าสือหลับไปแล้วเด็กน้อยขดตัวนอนที่มุมเตียงอย่างว่าง่ายทรงหลวนห่มผ้าให้เขาจากนั้นก็ก้าวออกจากห้องอย่างแผ่วเบาเวลานี้นางรู้สึกอ่อนล้าทั้งร่างกายและจิตใจตอนที่ดับไฟเตรียมเข้าห้องนอนจู่ๆสาวใช้ที่อยู่ด้านนอกก็เข้ามารายงานว่า ฮูหยินน้อยคุณชายรองกลับมาแล้วเจ้าค่ะกำลังเดินมาทางนี้ ทรงหลวนตกใจจนหายง่วงตื่นตะลึงจนตัวแข็ง จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะ และตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ